ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບຂຶ້ນມາ ມາຊົມບັນຍາກາດຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງນຳສາວພວງເດີພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງກໍເຂົ້າກໍນ້ຳເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າດຳໄດ້ເດືອນໜຶ່ງເຕັມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ກໍຊິປະມານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງ. ກ່ອນອື່ນກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 5 ໂມງແລງແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ມາເລາະຊົມບັນຍາກາດຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງເນາະ ເຂົ້າຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າດຳໄປໄດ້ເດືອນໜຶ່ງເຕັມໆເນາະ ເຂົ້າຂຽວງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ນີ້ກໍເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ນີ້ແມ່ນໄຮ່ຕາກ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຮ່ທີ່ວ່າສາວພວງຫວ່ານກ້າເນາະ ນີ້ ດຳເຂົ້າໃສ່ນີ້ ຂຽວງາມເລີຍ ບໍ່ໄດ້ສູ້ໃສ່ປຸຍເດີໄຮ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມຶງແນ່ ປ້າ ອອນຊອນກໍເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ບັນຍາກາດຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມຢູ່ ຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ມາເລາະຊົມເບິ່ງກໍເຂົ້າກໍນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະ. ນີ້ຊິແມ່ນໄຮ່ນາຫຼຸດໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼຸດຫວ່າງແລ້ວນີ້ເນາະ ຕົກແລ້ງກີ້ນີ້ ໄຮ່ລະ 10,000 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ດຳເຂົ້າໃສ່ກະນີ້ ກະງາມຢູ່ເນາະ ນີ້ ກະສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພວກໄຮ່ເທິງກະພໍດີ ຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມຢູ່ ກະງາມຄືກັນເນາະ ໄຮ່ເທິງກັບໄຮ່ລຸ່ມ ກະຢາກມີຫຍ້າຢູ່ເນາະ ຫຍ້າກະຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັດພາບມາທາງນີ້ກະ ໂອ້ຍ ກໍເຂົ້າກໍນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມ ຖ້າອອນຊອນຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງມາກໍມີຂຽດຕາແອັກເນາະ ຮ້ອງກາງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຢູ່. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າໄດ້ເດືອນໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມອີ່ຫຼີໄຮ່ນີ້ເນາະ ໄຮ່ຫຼຸດໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີນີ້ ກໍເຂົ້າໄຮ່ຫຼຸດໃໝ່ ປາໂທ້ ບັນຍາກາດຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ມາເລາະຊົມບັນຍາກາດກ່ອນ. ຈ້າ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຂຽວອຸ້ມທຸ່ມຢູ່ນີ້.
คะน้าใหญ่พี่น้องเอ้ย สูงสูง คะน้าหลุดใหม่เนาะ ป้าดเถอะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเด้ เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่เนาะ ข้าวกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยนะ เถอะ อ่อนซ้อนข้าวน้ำจำปาปีนี้ ก็งามอยู่ ข้าวก็แต่อยากมีหญ้าเนาะ ฝนบ่ตกเนาะ สมมุติว่าเฮาดำแล้วฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย น้ำไฮ่นาบกหญ้าก็เกิด อยากมีหญ้าอยู่เนาะ โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีอีกเทื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตะเว็นก็แย่ตาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงเนี่ยเนาะ สาวพวงกับพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาเลาะชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าหากะดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย ห่างหายไปโดนเนาะ เพราะว่าไปดำนาโคกพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็บ่ค่อยมีสัญญาณเนาะ เพราะว่านาอยู่ดงอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยอัดคลิปลงพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวพวงก็ห่างหายไปโดนเลยเนาะ ย่านพ่อแม่พี่น้อง FC สงสัยย่านลืมสาวพวงหมดแล้วเนาะ <laughs> ก็อย่าฟ้าวลืมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ดำนาแล้วแล้ว สาวพวงก็มานาฮิมบ้านแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางสาวพวงก็มานอนอยู่พี้เป็นประจำแล้วเนาะ ก็โดนๆ ไปนาโคกเนาะพี่น้อง เพราะว่างัวควายก็ตู้พ่อเลี้ยงอยู่นาโคกพี่น้องเอ้ย สาวพวงก็สิได้ไปอยู่เนาะ แต่โดนๆ ไปเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ตะเว็นแย่ตา <laughs> ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาเลาะชมข้าวในนาก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดำได้เดือนหนึ่งเต็มๆ เนาะ มาชมมาอัปเดตก่อน ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฮับนำกัน ได้ฮับได้ชมนำกันหั้นแหละเนาะ ข้าวในนาดำเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย กะถือว่างามอยู่เนาะ ไฮ่มีบางไฮ่กะมีหญ้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาดำแล้วฝนบ่อำนวยให้เนาะ ฝนบ่ตกให้กะหญ้าเกิดเนาะ ทั้งหลานแล้วกะทั้งตู้แม่สาวพวงกะพาลกหญ้าอยู่ ยกหญ้าตอนแลงเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็สิตกดินแล้วเด้อ ผู้ทางนี้ ขนาดว่า 5 โมงเนาะ ยังแดดแจ้นๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ไป บัดนี้สาวพวงสิพาไปเลาะชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย ทางตู้แม่สาวพวงก็ลกหญ้าอยู่เนาะ ลกงมๆ อยู่บนมือเว้นแล้วก็ได้ ดำนาแล้วก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา มาลกหญ้า หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามอยู่ หากหญ้าก็หลาย หญ้าเกิด หลานชายกับพุ่นน่ะ ตาเชนไปไสนา ฮะ ไปดินอยู่พุ้น เอ้า ใช่ว่าเชนลกหญ้าช่วยตู้สีซะ เชนยาแหละ เออ เชนเมื่อยแหละ บ่ เชนเมื่อยลกเด้อบ่น่ะ สาวถ่ายคลิปได้ตอนนี้ มาพี้ก่อนอย่าพาว เอ้า เชนลกหญ้าบ่น่ะ โอ้ เชนลกหญ้าติ มานี่ พาไปกลัวเปล่า สาวถ่ายคลิปแล้วตอนนี้เชนเฮ็ดแนวใด ลืมแล้ว ลืมสบายดีแล้ว เอ้า มีหยังบอกไหม บ่ได้ยิน อ่ะ เฮ็ดหยังน่ะ สบายดีดู
สบายดีเด้อ
โดย <laughs> หลานชายข่อยหากำลังตื่นนอนพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเพิ่นว่า โอ้ย หลานชายก็ได้ กำลังช่วงตานอน ตื่นแต่นอนก็แล่นลงมาลกหญ้าตู้สี คือดุแท้หลานชายน่ะ ป้า ส่งเสื้อ คนดุคนมันอันนี้เนาะ ส่งเสื้อกับเปื้อนขนาดเลย เจ้า โอ้โห เมือแล้วบ่น่ะ มีหยังเกาะ โอ้ย น้ำก็เหยียดมาแล้ว ย่านหยังน้ำ อ้าว คืออยากเหยียบจ้ะ อ้าว หมา โหลดไปเลยหมานี่ ป้าเถอะ โอ้โห มาหลายแท้เนาะ มาไผเนาะนี่ อึ๊บ เยอะ เออ ไป โอ้ เชะ เชะ เบิ่ง เบิ่งหมาครบเด้อ อย่า อย่า ตัดภาพมา มันนี่ตะเว็นก็สิตกดินคักแน่ ก้อนเมฆบังตะเว็นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำแล้วตอนนี้ หญ้าพี่น้องเอ้ย มันเนี่ยหญ้า หญ้าเกิดเนาะ ตอนนี้หากะดำหญ้า หญ้าวังแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวไก่น้อยเนาะ อันนี้บ่ค่อยงามปานใด ข้าวไก่น้อย หากะดำวางยานี่ตอนนี้เนาะ ดำแล้วก็ไปนาใต้ พี้ ตอนนี้พี่น้องเอ้ย เขียวงามอมทมอยู่ ข้าวก็ได้น่ะ ຮັບຊົມບັນຍາກາດຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຫຼັงจากที่ว่าดำไฮ่ดำนาแล้วก็มาอัปเดตທົ່ງไฮ่ທົ່ງນາ ຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມຢູ່ເຂົ້າໃນນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອນຊອນເດ້ເນາະ. ສາວພວງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງແລ້ວ ຂຶ້ນໄປຫາພາຫຼານຊາຍໄປອາບນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ສາວພວງກໍ ກ່ອນອື່ນສາວພວງກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊກົດຕິดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงแດ່เด้อเนาะ ไปพบไปพ้อในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้ว สบายดี.